เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬาครับ วันนี้คุณผู้ฟังยังคงอยู่กับโฮสต์หน้าใหม่ เหนือโชค นิสิตคณะอักษรศาสตร์ชั้นปีที่สองครับ เช่นเคยนะครับ ว่ารายการของเราก็ยังคงเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยน ส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของนิสิต บัณฑิต บุคลากร และทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้ครับ เรายังคงเจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า จุฬา เรดิโอ พลัส ใครที่อยากมาพูดคุยกันหรือหาช่องทางฟังย้อนหลัง สามารถเข้ามาเจอกันได้ที่ Facebook Page มนุษย์จุฬาไปยานน้อย หรือ Instagram จุฬา Humans เราจะคอยอัปเดตแจ้งเตือนให้ตลอดว่าจะมาวันไหนและฟังได้ที่ไหนบ้างครับ รวมทั้งตอนนี้ทั้งสองช่องทางยังมีการลงงานเขียนที่ให้ความรู้และงานเกี่ยวกับประเด็นสังคมต่างๆ รับรองว่าถ้าติดตามไว้นอกจากจะไม่พลาดการประชาสัมพันธ์ของรายการแล้ว ก็ยังคงได้อาหารสมองอีกด้วยครับ สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ สำหรับช่วงเวลาของการสอบกลางภาค หรือถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนยังสอบไม่เสร็จ เราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้การสอบผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าเผลอแป๊บเดียวเราก็ผ่านกันมาครึ่งหนึ่งของภาคการศึกษานี้แล้ว เชื่อว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณผู้ฟังคงได้เห็นหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยกันไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ หวังว่าช่วงเวลาที่เหลือต่อจากนี้ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆให้พวกเราได้เข้าร่วมกันอีกนะครับ วันนี้ทางรายการของเราเองก็มีกิจกรรมดีๆมาเสริมให้คุณผู้ฟังกันด้วย วันนี้รายการของเราได้รับโอกาสพิเศษในการเป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ กิจกรรมที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้โดยสองคณะที่ไม่เคยจัดงานร่วมกันมาก่อน วันนี้รายการของพวกเราพาคุณผู้ฟังมาอยู่กับคุณกายและคุณเจ ประธานโครงการสานสัมพันธ์นิเทศศาสตร์และแพทยศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยครับ สวัสดีคุณกายกับคุณเจครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวให้คุณกายกับคุณเจช่วยแนะนำตัวให้คุณผู้ฟังได้รู้จักสักเล็กน้อยครับ ว่าแต่ละท่านเป็นตัวแทนมาจากคณะไหนกันบ้าง
ครับกายนิเทศศาสตร์ปีสามครับเป็นอุปนายกฝ่ายนอกของคณะนิเทศศาสตร์ครับ
สวัสดีครับเจเจ ปีสามครับคณะแพทยศาสตร์ดำรงตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายนิสิตสัมพันธ์สโมสรนิสิตคณะแพทย์ครับ
เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่า อยากให้ทั้งสองท่านช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของโครงการนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับก็สำหรับงานนี้นะครับก็เริ่มจากการที่ทางคณะแพทย์เองครับอยากที่จะร่วมงานกับทางคณะอื่นๆแล้วก็อยากอยากเปิดโลกของของนิสิตของคณะแพทย์เองเนี่ยให้กว้างขึ้นด้วยแล้วก็ก็เลยสอบถามแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนิสิตกันครับแล้วก็ได้มาว่าเราอยากที่จะร่วมงานกับแบบทางคณะนิเทศศาสตร์เพราะว่าแบบทั้งสองคณะเราก็จะมีความแบบแตกต่างกันพอ พอสมควรอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากมาลองแบบศึกษามุมมองแล้วแล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองร่วมกันครับ
ใช่ใช่แบบว่าพอแบบว่าเจทักหานิเทศศาสตร์ก็ก็รู้สึกว่าสนใจแบบตอนนั้นเจทักมาตอนที่แบบเราเพิ่งเริ่มมาละด้วยซ้ำแบบว่าเป็นคณะแรกๆเลยที่ทักมาชวนนิเทศทำโครงในปีการศึกษานี้ก็รู้สึกว่าแบบเออ นิเทศกับแพทย์ก็ไม่เคยมีโครงแบบสานสัมพันธ์ร่วมกันเลยก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเรามาลองจัดกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับใช่
เมื่อตะกี้เห็นคุณเจพูดว่าทั้งสองคณะนี้มีความแตกต่างกันมาก เชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีความคิดแบบนี้เหมือนกันว่าคณะแพทย์กับคณะนิเทศมีความแตกต่างกันมาก เลยอยากถามคุณกายกับคุณเจในฐานะที่เป็นตัวแทนมาจากสองคณะนี้ครับว่าคุณกายกับคุณเจคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทั้งสองคณะมีเหมือนกันและอะไรเป็นสิ่งที่ทั้งสองคณะมีความแตกต่างกันบ้างครับ
อันนี้อาจเริ่มก่อนก็อาจจะเป็นแบบว่าเรื่องด้านการสื่อสารอย่างนี้ไหมครับแบบการฟังอะไรอย่างเงี้ยอย่าง หมอก็แบบยังไงฟังคนไข้หรือว่าจะต้องแบบฟังคนนู้นคนนี้ใช่ไหมส่วนนิเทศก็แบบว่าฟังผู้รับสารเพื่อผลิตสื่อออกมาให้แบบว่าตรงกับ target หรือว่าตรงกับวัตถุประสงค์ที่อ่าควรจะออกสู่สังคมอะไรอย่างนี้ครับ
อ่าเป็นเรื่องของการสื่อสารใช่ไหมครับแล้วทางคณะแพทยศาสตร์ครับมีมุมมองอะไรอยากแชร์ไหมครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่คิดว่าคณะแพทย์มีร่วมกันกับคณะนิเทศหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างจากคณะนิเทศครับ
คิดว่าเป็นเรื่องของมุมมองเรื่องการสื่อสารเหมือนกันครับถ้าจะพูดถึงอะไรที่มีความเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่า แบบนอกจากนอกจากในส่วนของการตรวจรักษาคนไข้แล้วอะไรเงี้ยครับแพทย์ก็ต้องมีหน้าที่ในการแบบให้ความรู้เรื่องของ ข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับแบบการแพทย์รวมถึงการแบบการรักษาอะไรต่างๆนี้ด้วยครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของความแตกต่างก็จะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์มากกว่าครับว่าแบบแบบทางคณะแพทย์กับคณะนิเทศศาสตร์แบบ ลักษณะรูปแบบหลักสูตรการเรียนก็แตกต่างกันแบบช่วง ช่วงเวลาชั่วโมงในการเรียนก็ต่างกันอะไรเงี้ยครับ ใช่ มันก็เลยแบบทำให้แบบทั้งสองคณะแบบไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบคิดจะจัดงานนี้ขึ้นมาด้วย
จากที่คุณเจพูดมาดูเหมือนสิ่งที่ทั้งคณะนิเทศและคณะแพทย์มีร่วมกันน่าจะเป็นเรื่องของทักษะของการสื่อสารใช่ไหมครับเพราะคณะแพทย์ก็ต้องใช้ทักษะในการสื่อสารเพื่อให้ความรู้ทางวิชาการและความรู้เกี่ยวกับวิธีการรักษาโรคต่างๆ ส่วนเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตน่าจะเป็นสิ่งที่ทั้งสองคณะมีความแตกต่างกันมากที่สุด ไหนๆเมื่อตะกี้เราก็พูดถึงเรื่องความเหมือนกับความแตกต่างของทั้งสองคณะไปแล้ว คุณกายกับคุณเจคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่จะทำให้นิสิตทั้งสองคณะสนุกร่วมกันได้ภายในงานนี้เหรอครับ
อย่างแบบอย่างที่เจพูดเมื่อกี้ก็คือแบบเหมือนมันจะเป็นภาพจำที่บอกว่าแพทย์จะต้องแบบว่าอ่านเรียนหนักหรือว่าแบบว่านิ่งๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบอย่างนิเทศอาจจะแบบดู energetic พลังงานสูงอะไรอย่างนี้แต่ว่ารู้สึกว่าในความต่างนั้นอ่ะบางทีเราก็อาจจะมีอ่า มุมมองบางอย่างต่างอ่า มุมมองบางอย่างที่แบบเหมือนกันหรือว่าจริงๆแล้วแพทย์ก็อาจจะไม่ได้ดูนิ่งๆหรือว่าดูไม่ อ่าแบบราบๆเรียบๆขนาดนั้นก็ได้บางทีแบบว่าแพทย์ก็ชอบอะไรที่แบบว่าบันเทิงบันเทิงเหมือนกันหรือว่าอะไรที่แบบว่าใช้พลังงานสูงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าคิดว่า ทั้งสองคณะน่าก็น่าจะร่วมจอยกันได้ในแบบโครงการนี้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราให้คุณกายครับในฐานะตัวแทนคณะนิเทศศาสตร์มีความรู้อะไรบ้างไหมครับที่เป็นเกี่ยวกับด้านนิเทศศาสตร์ที่อยากแชร์ให้กับคนที่เรียนคณะแพทยศาสตร์ฟังครับ
อืมเราคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบว่า storytelling อะไรอย่างเงี้ยไหมแบบการแบบว่าเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบอย่างนิเทศก็มีแบบเรียนเรื่องการแบบเล่าเรื่องใช่ไหมก็แพทย์อาจจะแบบลองใช้วิธีการเล่าเรื่องให้แบบคนไข้ฟังหรือว่าทำให้คนไข้แบบกลัวการหาหมอหรือว่ากลัวการรักษาน้อยลงหรือเปล่าในขณะเดียวกันก็การเล่าเรื่องนี้ก็สามารถใช้ในการแบบอธิบายให้คนไข้ฟังได้ด้วยว่าเขากำลังเจอกับอะไรหรือว่ากำลังรักษาแบบวิธีไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น ทักษะที่น่าจะเหมาะกับแพทย์ครับใช่
อ่าทางคุณกายในฐานะตัวแทนจากฝั่งนิเทศขอแชร์ความรู้เกี่ยวกับการใช้การเล่าเรื่องหรือ storytelling ในการนำไปใช้เป็นวิธีการบอกเล่าสถานการณ์ที่ผู้ป่วยกำลังเผชิญอยู่ งั้นขอถามคุณเจด้วยคำถามเดียวกันเลยครับว่าในฐานะตัวแทนจากคณะแพทย์มีความรู้อะไรเกี่ยวกับคณะแพทย์ที่อยากแชร์ให้คนที่เรียนนิเทศได้รู้บ้างไหมครับ
ก็ถ้าเป็นทางฝั่งของทางคณะ แพทย์นะครับก็อยากที่จะให้ความรู้แบบแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยชีวิตเบื้องต้นดีกว่าครับก็คือจะเป็นเรื่องของการทำ ซี พี อาร์ การปฐมพยาบาลต่างๆที่เผื่อว่า ถ้าเป็นในมุมของฝั่งทางนิเทศศาสตร์อะไรเงี้ยครับถ้าสมมุติแบบมีการออกกองมีการทำกิจกรรมร่วมกันเกิดขึ้นแล้วมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาแล้วแล้วไม่ได้มี เอ่อ นักศึกษาแพทย์นิสิตแพทย์หรือว่าผู้ที่มีความรู้ทางด้านการแพทย์อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยครับก็จะ สามารถมีความรู้ในการปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้นได้ครับแล้วก็มีเสริมๆมาให้ครับจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือแพทย์ต่างๆอยากให้ทางฝั่งของคณะนิเทศศาสตร์รวมถึงคณะอื่นๆด้วยนะครับที่แบบ สนใจที่จะอยาก มาร่วมโครงการนะครับก็จะมีให้ได้ลองกันครับ หลักๆตัวอย่างที่สามารถแบบบอกได้ตอนนี้ก็จะมีแบบ ให้ได้ลองฟังสเต stethoscope ก็จะเป็น หูฟังที่แพทย์จะเอาไว้ใช้ฟัง หัวใจต่างๆเสียงปอดเพื่อใช้วินิจฉัยโรคครับก็จะมีส่วนนี้อยู่แล้วก็มีอื่นๆอีกซึ่งก็ต้องรอดูในงานครับ
คุณเจในฐานะตัวแทนจากคณะแพทย์ก็ขอแชร์ความรู้เกี่ยวกับการช่วยชีวิตเบื้องต้นและการใช้เครื่องมือแพทย์พื้นฐานต่างๆเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเวลาที่ชาวนิเทศออกกองจะได้สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ครับ คุณเจยังกระซิบมาอีกด้วยนะครับว่าภายในงานมีการทดลองให้ใช้เครื่องมือทางการแพทย์เบื้องต้นถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาร่วมงานของโครงการนี้นะครับ งั้นขอถามคุณเจต่อเลยครับว่าแล้วมีความรู้อะไรที่คณะแพทย์มักเข้าใจผิดเกี่ยวกับคณะนิเทศบ้างไหมครับ
ก็ถ้าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับก็จะเป็นเรื่อง ที่แบบ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ทางฝั่งแพทย์ก็จะคิดคิดกันว่าแบบ เด็กนิเทศจำเป็นจะต้องแบบออกกองทุกคนหรือเปล่าจำเป็นจะต้องแบบแสดงหนังทุกคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็จากการที่แบบเราได้ลองมาแบบพูดคุยทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยครับก็ได้รับความรู้หลายๆอย่างเพิ่มขึ้นมา ว่าแบบจริงๆแล้วแบบทางนิเทศมีหลายสายนะอะไรเงี้ยครับ
งั้นขอถามคุณกายด้วยคำถามคล้ายๆกันเลยครับว่าในฐานะที่เป็นตัวแทนมาจากคณะนิเทศมีความรู้อะไรไหมครับที่เคยเข้าใจผิดเกี่ยวกับคณะแพทย์
อ่ะอย่างนิเทศก็ อย่างตอนแรกที่แบบไก่ไก่คิดเข้าใจผิดเองเลยก็คือก็คิดว่าเหมือนกันว่า เราจะเข้าใจการสื่อสารของหมอยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบนิสิตแพทย์อะไรอาจจะแบบว่าดู ทำไมเขาดู nerd nerd ทำไมเขาดูแบบว่า เราดูพอไปอยู่กับเขาปุ๊บเราดูต่ำเตี้ยเลี่ยดินหรือว่าเราไม่เคยมีความรู้อะไรมากเท่าเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาลองทำงานด้วยกันก็รู้สึกว่าอ้าวก็สื่อสารกันเข้าใจง่ายนี่อ้าวอะไรเงี้ยครับก็แบบเออก็เข้ากันได้ดีใช่ เป็น feel นั้นแบบว่าคิดว่า ก็คิดว่าแพทย์จะแบบว่าฉลาดมากเกินไปที่เราจะเข้าใจเขาแต่จริงๆเราก็คิดไปเอง
ทราบมาว่าในงานครั้งนี้มีการฉายหนังกลางแปลงด้วยอยากทราบว่าเป็นหนังเรื่องอะไรเหรอครับแล้วทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาฉาย
อ่าตอนนั้นที่แบบว่าเรากับแพทย์คุยกันใช่ไหมก็แบบก็คิดว่าจะมีกิจกรรมฉายกลางแปลงแต่ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ เสนอกันมาหลายเรื่องอยู่สรุปก็จบที่เรื่องอะไรครับเจ
ฟรีแลนซ์ครับห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอครับ
ใช่ก็คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทั้งนิเทศศาสตร์ที่แบบว่าอ่ะอาจจะแบบเป็นฟรีแลนซ์หรือเปล่าหรือแบบรับตัดต่อนู่นตัดต่อนี่แล้วก็แบบเกี่ยวกับแพทย์ด้วยก็เลยแบบว่า คิดว่าจะฉายเรื่องนี้และอีกอย่างหนึ่งคือแบบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่ากำกับโดยพี่เต๋อนวพลก็ครบสิบปีพอดีในปีสองห้าหกแปดนี้นะครับก็เลยแบบคิดว่าเหมาะกับการเอามาฉายมาก
แล้วก็เพิ่มเติมครับเป็นเรื่องที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ work life balance ที่แบบเกิดขึ้นในสังคมเราซึ่งซึ่งซึ่งในตอนนี้แบบสังคมเราก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พอสมควรก็ จะมีแบบ session เล็กๆอะไรเงี้ยครับที่แบบทางฝั่งแบบคณะแพทย์ก็จะมีวิทยากรแบบเข้ามาพูดแล้วก็แบบแตะๆเรื่องพวกนี้ด้วยครับ
งั้นระหว่างการทำงานครับในการจัดงานครั้งนี้มีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานไหมครับแล้วมีวิธีการ จัดการกับปัญหานั้นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นปัญหาที่จะเจอนะครับก็ อันเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งอย่างเหมือนกันที่เราไม่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของแบบความต่างนิดนึงก็คือสิ่งหนึ่งเลยที่แบบทางคณะแพทย์ ที่แบบทุกคนน่าจะรับรู้ได้อยู่แล้วก็คือทางเราเนี่ยแบบเรียนค่อนข้างแบบเยอะแล้วก็หนักมากๆเลยด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเราจะมีช่วงสอบที่แบบแตกต่างจากแบบคณะอื่นๆใน ในจุฬาด้วยอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นอย่างเช่นในช่วงนี้เลยที่แบบเรากำลังมีการแบบสัมภาษณ์กันอยู่ก็จะเป็นช่วงสอบของทางแบบฝั่งจุฬาใหญ่ที่แบบ กำกำลังสอบมีบางคณะสอบเสร็จไปแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทางคณะแพทย์อะครับที่เป็นที่เป็นในส่วนของทีมงานแบบเราอยู่ปีสาม อย่างปีสามก็จะสอบไปช่วงแบบก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยครับก็คือช่วงเวลาเรียนสอบมันแบบไม่ได้ตรงกันแล้วทำให้แบบ งานมันอาจจะแบบ ไม่ได้โฟลว์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือเราก็จะมีแบบมีน้องๆพี่ๆที่แบบไม่ได้อยู่ในช่วงสอบเดียวกันคอยแบบช่วยประสานงานให้ครับ ก็ถือว่าเป็นแบบมุมมองที่แบบ แบบหลายๆคณะอาจอาจอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ทุกคณะจะมีสอบเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบ เป็นงานของทางฝั่งแบบคณะแพทย์ก็จะเป็น feel แบบจับมือส่งต่องานให้ประมาณนั้นครับ
แล้วทางคุณกายระหว่างจัดงานมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นบ้างไหมครับ แล้วมีวิธีการรับมือกับปัญหานั้นยังไงบ้างครับ
ก็อาจจะเป็นอย่างอย่างที่เจพูดไปแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถทำงานด้วยกันได้โปรในระดับแบบว่าที่แบบสามารถทำให้งานเดินต่อไปได้ก็คิดว่า สามารถแก้ไขได้ครับใช่ใช่
เมื่อกี้เราพูดถึงปัญหาไปแล้ว งั้นอยากให้คุณกายกับคุณเจช่วยเล่าถึงบรรยากาศการทำงานร่วมกันสักหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง มีเหตุการณ์อะไรที่สร้างความประทับใจร่วมกันบ้างหรือเปล่าครับ
อะอย่างอย่างแบบตอนแรกๆที่ทำงานไปแล้วก็แบบว่าจะมีความแบบเกรงๆกันอยู่หรือว่าแบบว่า ดู ไม่ค่อยอ่าสื่อสารกันแบบว่าค่อนข้างที่แบบเกรงๆใช่ไหมแต่ว่าพอแบบว่าเราได้มาเจอตัวจริงกันแบบว่ามาเปิดมีด onsite อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าอ้าวเราสนิทกันได้เร็วขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้ก็แบบตกใจเหมือนกันแต่ว่าก็มีความสุข happy ดีครับ
แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของแบบ แบบของแบบทางแพทย์อะไรเงี้ยครับก็ จะมีแบบงานหลายๆส่วนในโครงการอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นแบบงานแบบ พี อาร์ โปสเตอร์ต่างๆหรือว่าแบบการทำกราฟิกอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างแบบ ว้าวพอสมควรกับแบบกับแบบสื่อต่างๆที่แบบทางแบบนิเทศทำเพราะว่าแบบถ้าสมมติแบบแพทย์ทำงานอยู่กับแต่แบบทางฝั่งแบบคณะตัวเองอะไรเงี้ยครับก็ก็ ก็อาจจะเห็นแต่แบบมุมเดิมๆที่แบบมันไม่ได้ว้าวแบบขนาดนั้นแต่บอกแต่แต่พอแบบทางนิเทศที่แบบเขาเป็นมือโปรเข้ามาทำเองเราเรา เราแบบรู้สึกแบบดีใจอะไรเงี้ยครับที่แบบที่แบบ มันเป็นกราฟิกสวยๆแล้วก็ถ้าอยากเห็นกราฟิกอะไรเพิ่มอีกก็ก็รอดูในงานนะครับ
งั้นจากการทำงานนี้ร่วมกันนะครับ อยากให้ทั้งสองท่านช่วยแชร์มุมมองครับ คิดว่าในปัจจุบันหรืออนาคตสายงานด้านนิเทศศาสตร์และแพทยศาสตร์ จะสามารถมาบูรณาการความรู้จากทั้งสองสายงานยังไงบ้างครับ
อืมเราคิดว่ามันเป็นในด้านของแบบ health communication อะไรอย่างเงี้ยป่ะแบบการนำแบบหลักนิเทศมาใช้การออกแบบสื่อสารด้านสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างเช่นแบบ ทำอาจจะทำ ad ทำอะไรอย่างงี้ไหมให้ คนที่แบบว่าเป็นผู้รับสารปกติเข้าใจทุกอย่างได้ง่ายขึ้นหรือว่าอะไรที่มันน่าติดตามมากขึ้นอย่างเช่นอาจจะทำเกมหรือเปล่าที่แบบเป็นเกมด้านการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เห็นด้วยกับทาง กับทางที่กายพูดมาเลยครับก็คือ เหมือนเหมือนกับว่าทางแพทย์อะครับก็ต้องมีเรื่องของการแบบประชาสัมพันธ์ต่างๆการให้ความรู้ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องใช้ความรู้ของทางนิเทศศาสตร์เหมือนกันครับ ใช่
อยากให้ทั้งสองท่านนะครับ ช่วยโฆษณาหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมเราถึงไม่ควรพลาดงานนี้ แล้วนิสิตและบุคลากรนอกเหนือจากทั้งสองคณะนี้สามารถเข้าร่วมงานได้หรือเปล่าครับ
กลับไปแบบว่าช่วงแบบความรู้ด้านนิเทศศาสตร์หรือแพทยศาสตร์ที่แบบอยากให้แชร์กับคนที่เรียนอีกคณะหนึ่งใช่ไหมรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราได้แชร์กันไปแหละเป็นเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่อยู่ในงานรู้สึกว่าแบบเออก็เป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งความสนุกครับ ใช่ก็ ยังไงก็สามารถมางานนี้แล้วก็ได้ทั้งความบันเทิงแล้วก็ได้ทั้งความรู้ไปด้วย
เหมือนกับอย่างที่กายบอกเลยครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนอกนอกจาก part ของความรู้ที่เราจะมีการแชร์กันคือถ้ามางานนี้เราอาจจะได้เห็น ทางคณะแพทย์กับคณะนิเทศศาสตร์ทำอะไรบางอย่างร่วมกันหรือทางคณะนิเทศศาสตร์มีสิ่งนี้ให้คุณทำทางคณะแพทย์มีสิ่งนี้ให้คุณทำอะไรเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่ก็อยากให้ทุกคนได้แบบ มาลองแบบเห็นกับตาตัวเองอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับใช่
นอกจากที่พูดไปก็ยังมีแบบกิจกรรมอื่นๆพิเศษอีกอย่างเช่นแบบ การแสดงของแขกรับเชิญหรือว่าการแสดงจากนิสิตของคณะทั้งคณะนิเทศศาสตร์แล้วก็นิอ่าและแพทยศาสตร์เองด้วยครับใช่
แล้วงานนี้จัดขึ้นวันไหนที่ไหนยังไงบ้างเหรอครับ
งานนี้จะจัดขึ้นวันพุธนะครับที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับช่วงเวลางานจะเริ่มตั้งแต่ช่วง สี่โมงครับเป็นต้นไป ที่ อุทยานร้อยปี Chulalongkorn มหาวิทยาลัยครับ ใช่
ซึ่งสามารถเข้าร่วมได้ทุกคณะทุกชั้นปีเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบ ทั้งนิสิตคณะนิเทศศาสตร์เองหรือว่านิสิตคณะแพทยศาสตร์เองแต่ว่าคณะอื่นก็สามารถเข้าร่วมได้เช่นกันครับ
เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับโครงการนี้ที่เป็นโครงการที่สานสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์และคณะนิเทศศาสตร์ที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นการนำสิ่งที่ทั้งสองคณะนี้มีร่วมกันมาช่วยสานสัมพันธ์ให้ทั้งสองคณะสามารถมีความสุขร่วมกันได้ ถึงจะมีความแตกต่างทั้งสายงานและการเรียน แต่ทั้งสองคณะก็สามารถนำสิ่งที่แตกต่างกันนี้มาแลกเปลี่ยนกันและสร้างประสบการณ์และองค์ความรู้ใหม่ๆให้กันได้ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้คุณกายกับคุณเจช่วยพูดฝากโครงการส่งท้ายอีกสักรอบได้ไหมครับ แล้วก็ฝากช่องทางติดตามโครงการสานสัมพันธ์นิเทศศาสตร์และแพทยศาสตร์ครับ
โอเคครับก็ สำหรับงานนี้นะครับก็โครงการสานสัมพันธ์นิเทศศาสตร์และแพทยศาสตร์นะครับก็ อยากให้ทุกๆคนมาเข้าร่วมกันก็อย่างที่บอกอย่างที่ขายโฆษณาไปก่อนหน้านี้เลยครับว่า มันจะเป็นการ คอลแลบกันของของทั้งสองคณะที่มีความแตกต่างกัน มากๆพอสมควรเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นงานที่ถือว่าเป็นงานใหญ่ประมาณนึงครับแล้วก็ จะมีอะไรหลายๆอย่าง activity ให้ทุกคนทำแน่นอน มีมีหนังกลางแปลงมีเวิร์กช็อปต่างๆแล้วก็มีอะไรพิเศษพิเศษอีกหลายๆอย่างอย่างที่อย่างอย่างที่กายบอกมี special guest แล้วก็ activity workshop มากมายครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเข้าร่วมกันครับ
ซึ่งเข้าร่วมได้ฟรีทุกคณะทุกชั้นปีย้ำอีกรอบครับใช่
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกายและคุณเจมากๆเลยนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์และเรื่องราวที่น่าสนใจ สำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนนะครับที่มีเรื่องราวอยากมาเล่าแบบนี้หรือมีข้อเสนอแนะติชมรายการก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่ inbox เพจมนุษย์จุฬานะครับ แล้วมาลุ้นกันว่ามนุษย์จุฬาในสัปดาห์หน้าจะเป็นใครสำหรับวันนี้เหนือโชคคุณกายและคุณเจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ